จะสอบแป้ง
งงค่อยๆอ๋อนี่ขายที่เหรอ
ขายที่ค่ะ
เท่าไหร่หมดนี่
ห้าล้านจะขอเพิ่มอีกสักไร่ละห้าหมื่นสิบสี่ไร่
เดี๋ยวก่อนมันหมดหมดนี่ได้เท่าไหร่
ได้ห้าล้านกว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ผัวอันนี้เมีย โอ้ประคองกันกิ๊กกิ๊กด้วยโอ้โห
กิ๊ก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  อ่ะ
อายุห่างกันกี่ปีเนี่ย
แปดปีที่นั่งนั่งไม่ไหว
แปดปี
ใครนะ
แปดปี
อายุห่างกันแปดปีโอ้แน่นอน
ก็ดูแลมาตั้ง
ดูแลตลอดเลยนะ
ขอขอนี่ได้ไหม นั่ง
ไม่ใช่นั่งนั่งนั่งกับพื้นนั่งนั่ง
นั่งไม่ไม่ลงขาขาไม่ลง
อ่ะได้ได้ได้ นั่งนั่งกับพื้นเหยียดขาสบายกว่านั่งกับพื้นเหยียดขาสบายกว่า
ป๊อปป๊อปโทษนะ
เออเดี๋ยวดึงให้แหมวันนี้กูอารมณ์ดีกูเห็นผัวมึงรักมึงนะเนี่ยเออไป
เหยียดไปดิเหยียดไป
แหม
เออ
มีผัวเด็กต้องหมั่นเช็คร่างกาย รู้เปล่าอย่าทำตัวแก่ดิ ตายแล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบสอง
หกสิบสองผัวอะไร
ห้าสิบสี่
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด
เหลืออีกสามปีก็เสีย
อ๋อทำงานเป็นทหาร หรือหรือเป็น
แบงค์ฮะ
ทำงานแบงค์ด้วยโอ้โห แบงค์ไปทำงานแบงค์ทั้งคู่เลย
นี่เคอรี่มาแล้ว
อันนี้อยู่อยู่อยู่ธนาคารอะไร
กรุงไทยไอ้กู้
ไอ้เหี้ยกรุงไทยไม่ให้กูกู้เลยนะไอ้สัตว์ กูนี่จำ
พนักงานยังกู้ไม่ได้เลยอาจารย์
กูจำได้เลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กู้
พนักงานก็กู้ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูคนไม่มีเครดิต ฮะ อืมเปิดแมส
บล็อกค่ะ จะขอเพิ่มอีกสักนิดนึง
เติม
ต่อรอกันแล้ว
โอ้โหอย่าโลภเลย อายุก็เยอะแล้วชิบหาย จริงป่ะ
รถอีกคัน
ผมก็บอกให้ขายไปเถอะมาซื้อความสุขดีกว่า
คือบอกแล้วไอ้ง่ายมนุษย์เราเนี่ย คือคือเอาเงินมาซื้อความสุขไอสัตว์ที่แดกได้ไหมที่พาเราไปเที่ยวได้ไหมไปนอนไหมล่ะที่อ่ะ อยู่ท้ายแม่ก็นอนห้องนอนเล็กๆที่มีความสุขถูกป่ะ จริงไหมจริงนะอายุแม่งก็เยอะแล้วนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ตายไปอ่ะจะต่อรองราคากันยังไงอ่ะ
ตายไปก็เสียเงินเข้าหลวง
สุดท้ายนี่ไปหาเมียใหม่เลยนะ ต่อยเสร็จปั๊บโอ้ยเฮียแม่งเมียกูตายแล้วเฮียดีใจ
ไม่ได้จดทะเบียนนะผมไม่ได้
อ๋อเหรออ๋อเราไม่ได้เหรอจริงป่ะเอาไปใช้เงินใช้ความซื้อความสุขเถอะนะจะได้ไปเที่ยวสบายๆมีมันนี่เยอะๆถูกไหมหกสิบสี่แล้วไอ้หกเท่าไหร่
หกหกสิบสอง
สอง
หกสิบสองแล้วถูกป่ะล่ะไม่ต้องไปต่อรองเลยหรอกเขาให้เท่าไหร่ก็โอเคช่างแม่งมันหยวนๆไป นะ จริงป่ะอย่าไปขี่เขาอะไรเรายอมได้เราก็ยอมไปความสุขเราเป็นผมผมไอ้กูได้ตังค์แล้วช่างแม่งจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักกี่ปี วันพรุ่งนี้
ดื้อดื้ออาจารย์
จริงนะวัน
สั่งเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวา
จริงๆแล้วไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยวันพรุ่งนี้เราจะมีกันสักกี่คนนะ จะมีกันสักกี่วันล่ะถูกป่ะล่ะ นะดูดิสุขภาพร่างกายเราอะ ใช่ไหมเชื่อผมนะ ขายเถอะไม่ต้องไปต่ออะไรเยอะจริงไหม อ่ะมานี่ใกล้ใกล้ใกล้ๆเอียงมา ดีนะเรา ดูแลกันไปนะ
ขาไปทางไหนก็
หมดนี่ได้กี่ร้อยล้านเนี่ย
ไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึง
กี่สิบล้าน
ห้าล้าน
ได้ห้าห้าล้านเอง
อ๋อโอ้ยขายไปเถอะ
เอามาเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงตัวเองได้ จ้า โสภวยมะราชาโนโนสันมะกะโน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 กะโตมะกายะขันตาปะตะปุริโตเวสะปุสะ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 เวสะปุ สะเวสะพุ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 สะอนิจจานิจจากายเยกายเยออกมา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 เลยกุบารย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 เฉลยไปกุบารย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 อย่าจับกุบารยบารยบารยเวสะพุสะเวสะพุสะออกมากุบารยบารยบารยออกมาออกมาออกมาที่ซ่อนอยู่ในจิตอยู่ในกายอยู่ในเนื้ออยู่ในหนังในกระดูกออกมากุบารยบารยบารยเวสะพุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายกุบารยบารยออกมาออกมาออกมามึงออกมาไอ้ผีออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาที่ซ่อนอยู่ที่หลบอยู่ที่มาแฝงกินอยู่เนี่ยกุบารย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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังโอมพระวีพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอ้ผู้ผีปีศาจที่กระทำมาให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้โอมสว่างสบายด้วยสักขะทาวุธังด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุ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 สะกะทาวุธังสักขะทาวุธออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ออกไปสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยมีดเล่มนี้นะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะ
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย เออ เออ วิ่งมาทางนี้
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะออกไปเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุ
โอ้ยโอ้ยจะช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เวสะภุ
โอ้ย
สะด้วยสักขะทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธังเบายังมึง
โอ้ย เบาแล้วค่ะ
เบาแล้วอีกนะ
โอ้ย
กูเอาใช้มีดที่มึงซื้อไปไล่นะ
โอ้ย
รู้ป่ะกูโชว์ความเฟี้ยวให้ดูว่ามีดที่มึงซื้อไปแม่งสามารถไล่ผีได้
โอ้ย
แล้วคนปกติมองไม่เห็นหรอกมึงเอาผีเข้ามาถูกไหมจริงป่ะ
โอ้ย ใช่
ไม่รู้หรอกไอ้คนปกติดีๆอ่ะถูกป่ะทำไมกูถึงรู้อ่ะเพราะอะไร ใช่ไหมมึงไม่ได้บอกกู
อืม
แล้วสรุปกูเห็นผีไหม ไม่เห็นหรอก
เขา เข้ามาที่ขาที่หัวไหล่ตลอด
ฮะ เออมึงก็ไม่ได้บอกกูดิมึงเอาผีมาไงเชื่อแม่งเห็นแล้วขัดลูกตากู
โอ้ย
รำคาญไอ้ที่มาเกาะแก่คนแก่นะ
ปอบช่วยด้วย
ไปไอสัตว์ผัวรักมาก
โอ้ ย ตาย
อยู่กับผีมาตั้งหลายปี
โอ้ย ตาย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 
บอกเขาเขาไม่ค่อยเชื่อ
โอ้โห ไม่ค่อยเชื่อ แล้วอะไรเชื่อยังไม่รู้เหมือนกันนะไอสัตว์โดนหวดซะขนาดเนี้ย
อาจารย์ลงแป้งกระหม่อมให้หน่อยเป่าแป้งให้ด้วยเดี๋ยวไปให้เขาทานหน้าที่บ้าน
โอ้ โอ้ย ไปหายแล้วโอ้สันสันสัน
โอ้
เป็นไง อุ้ย
จริง
จริงไหม
จริงก็ที่อยู่ที่ขา
อยู่ที่ฉี่อ้าวเดี๋ยวจะเอาเหยียดขามาเดี๋ยวให้ลุกมาเหยียดขามาจะได้เดินปกติฮะ
ที่ขาเกาะ
กูเห็นกูเห็นแล้ว
เจ็บ
มึงก็รักเมียเหลือเกินไอ้เหี้ยออกไปไกลห่างๆเมียหน่อยไอ้ห่ากูไม่ กูไม่จับเมียมึงทำเมียหรอกไอ้ห่า รักเมียเหลือเกิน สะภุสะเรสกทาวุธังเวสะ เวสะภุสะเรสกทาวุเวสะภุสะเรสกทา
โอ้ย
ชันเข่าขึ้นมา ชันเข่าขึ้นมาเองชันเข่าขึ้นมา ชันเข่าขึ้นมาเจ็บมากไหม
เจ็บเจ็บ
สะภุสะเรสกทาเอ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 านี่
ใครเห็นใครเห็นเหรอรูปอ่ะ โทรมาแล้ว
ลูกดูคลิปอยู่เหรอ เอาค่อยค่อยถอยหลังถอยหลังไป
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วใครโทรมา
ถอยหลังไปนะ อาทิตย์ดึงดึงลุกเลยนะลุกเลยลุกฮึบลุกเลยเชื่อดิแรงยักษ์มาดิ
เออ
ลึกลึกตูดตูดหนักแท้มึง อือลุกขึ้นมา ขายันยันเองยันไป
อืม
ค่อยๆสลัดขาดีดี
ได้แล้ว
สลัด
ได้แล้ว
เอา
ได้แล้ว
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 ผีออกไอ้เหี้ยได้แล้วอย่าพึ่งดิ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
ได้ได้แล้ว
มองนี่มองมองมองกล้องมองกล้อง เอาให้เคลียร์ก่อนผีออกไปเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นไรวะเนี่ย มหัศจรรย์ตบมือดิรอเหี้ยอะไรอยู่ไอสัตว์เอ้ย
เดินได้ เดินได้แล้ว
เดินได้แล้วตกใจมึงบอกลูกคนนี้ที่ไม่เชื่อไอสัตว์ ไอพวกนี้คือวิญญาณเว้ยผีกูมองเห็นแล้วว่ามึงต้องเดินได้ก็คือเดินได้แต่ไอพวกที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตกตีพี่อะไรต้องมาหากูมันคือเวรกรรม
โอ้
อันนี้มันคือผีที่อยู่ในตัวเขาที่ทำให้เขาเนี่ยเดินไม่ได้ มึงได้เมียใหม่แล้วทีเนี้ยมึงตามไปตามมึงได้ทุกที่แล้ว เห็นไหม ดีใจไหม
ดีใช่ดีใช่ขอบคุณมากค่ะ
เก่งไหม
จะมา
เฟี้ยวอ่ะ
จะมาตั้งนานแล้ว
เดินได้แล้วไปขายที่นะไม่ต้องไม่ต้องรีบนะมึงไปขายที่เที่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ป่ะ ยังไงภูมิใจไหมน้ำหูน้ำตาจะไหลจะร้องไห้จริงเหรอเอาบอกดิ
เห็นเขาทรมานมาหลายปีแล้วอาจารย์
ทรมานมาหลายปีสัมภาษณ์หน่อยดิ
เห็นเขาทรมานมาหลายปีแล้วอาจารย์
รอ
อยากให้เขา
เขาเขาดื้อไงเขา
ถูกปลดปล่อยแต่เขาดื้อ
เขาดื้อไม่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้มีจริง
ฮะ
แล้วทำไมถึงเดินได้เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ตอนทำงานยังไม่ถึงหกสิบก็ เดินได้ปกติเพราะ
ก็มึงโดนไงแต่มึงไม่รู้ตัวเรื่องที่เจ็บๆไวคือมองไม่เห็นเนี่ยตอนนี้มึงเดินได้แล้วไงแต่มึงฝึกเดินบ่อยๆนะแล้วมึงจะดีขึ้นแล้วเอาตังเอาตังที่ขายที่ได้เอาไปเที่ยวไม่ต้องอันนี้
แล้วเดินไม่ได้เลย อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขา
ละ
จะมาร่วมทำบุญกับอาจารย์นี่แหละครับ
อืม
บอกกับผมก็เห็นดีเห็นงามด้วยบอกว่า
อืม
ถ้าขายได้ส่วนหนึ่งก็แบ่งมาช่วยอาจารย์สร้าง
อืม นั่นแหละมึงเดินได้แล้ว
สร้างพระเวท
ดีใจนะ เราจะไม่ต้องประคองแล้วทีนี้เราจะได้แบบเดินคู่กันได้แล้ว
ครับ ฮะ
ใช่ป่ะสบายเฟี้ยวฟ้าวแต่งตัวให้สวยเลยทีเนี้ย เฮ้ยตกใจ
จริงค่ะไม่งั้นมันก้าวไม่ออกเดินไม่ได้เลย
ก้าวได้ยังผีไปแล้วไง
ลงบันไดยังไม่ได้เลย
เห็นป่ะ มหัศจรรย์วันนี้
โอ้ย
งง งงดีใจ เอ้า ตกใจเฮียเคสพวกนี้คือเคสผีไง
ขอบคุณค่ะ อู้ตายละ
ซันไปบอกลูกสาวที่ด่ากูลูกๆที่มาหาเนี่ยนะไอสัตว์มาทางการแพทย์รักษาหายไหม
น้องก็เป็นหมอเป็นอาจารย์อยู่
น้องเป็นหมอด้วย
น้องเป็นอาจารย์หมออยู่รามา
อาจารย์หมออยู่รามาน้องงงนี่บอกเลยอาจารย์หมอเนี่ย เนี่ยมึงดูอาจารย์หมอผีเนี่ยกูเนี่ย
น้องไม่
กูเนี่ยอาจารย์หมอผีไอสัตว์แต่กูเฟี้ยวไง
เออ น้องเป็นโอ้ตายละ
งงทำไมไหม
น้องรักษามาหลายปี
รักษามาหลายปีโอ้โหไอสัตว์เดินได้เลยทันทีนะนี่คือทันทีนะเขาเรียกว่าทันที ทันทีทันใด